นาทีนี้ใครที่เป็นสายมูเตลูก็ต้องมาวัดนี้เลยค่ะนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของการทำพิธีลงนะหน้าทองเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
วัด
แล้วก็ยังมีศิลปะที่งดงามน่าชมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการไปทำบุญแล้วก็พักผ่อนจิตใจมากๆค่ะ
แล้ว
ก่อนเข้าวัดไปทำบุญขอแวะร้านกาแฟสักหน่อยร้านนี้ได้ข่าวว่ากาแฟเขาอร่อย
ร้าน
แล้วก็ตั้งอยู่ที่หน้าวัดพอดีเลยนะ ชื่อว่าร้านอัฟฟิโรโมนคาเฟ่เล็กๆ
เป็น
ตกแต่งโทนสีขาวดำแล้วก็มีมุมให้เลือกนั่งหลายมุมเลยค่ะเมนูที่ร้านนี้เขามีให้เลือกหลายอย่างทั้งเมนูชากาแฟหรือว่าจะเป็นเมนูขนมเค้กเบเกอรี่แบบนี้เขาก็มีนะเมนูนี้เป็น
เม หรือว่า ส่วน
special menu ของทางร้านเมนูว่าน้ำมนต์โทนิก
ชื่อ
เป็นเมนูกาแฟที่ผสมด้วย tonic water แบบนี้ลงไปค่ะทุกคนรสชาติเขาจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยแต่ดื่มแล้วอร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆเมนูลาเต้ร้อนก็มีที่ร้านนี้เขายังมีมุม
รส เม แล้ว
camping ให้นั่งชิลๆที่หน้าร้านได้ด้วยนะได้เวลาเข้าวัดแล้วขอสั่งกาแฟกับสตรอเบอรี่โซดาอีกสักแก้วก็เดินข้ามถนนไปนิดนึงก็ถึงในวัดเลยค่ะ
ได้ แล้ว
ลืมบอกทุกคนไปเลยว่าที่วัดนี้ชื่อว่าวัดศรีดอนมูลอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะ
ตั้ง มาถึงแล้ว